ผมเห็นหลายๆคนมีลูกแล้วก็สอนลูกแล้วผมรู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่าผมไม่อยากทำแบบนั้นเลย เพราะก็สอนมาก เครียดมาก กลุ้มมาก แต่ยิ่งสอน ลูกก็ยิ่งมีปัญหา และตัวเขาก็ยิ่งเครียดยิ่งกลุ้มมากขึ้น นี่คือสิ่งที่ทำให้ผมกลับมาคิดว่า การสอนเราน่าจะมีปัญหานะ ซึ่งพอผมมามองดูย้อนหลังกลับไปจากประสบการณ์ที่เคยดูแลเด็กอยู่กับเด็กๆมาพอสมควรเนี่ย มันก็ทำให้ผมเห็นว่า จริงๆแล้วเด็กเนี่ย เราไม่ต้องสอนเขานะ เขามีความอยากที่จะเรียนที่จะรู้ที่จะเข้าใจสิ่งต่างๆอยู่ตลอดเวลาเลยอ่ะ เขาอยากจับนั่นอยากทำนี่อยากถามนั่นอยากถามนี่อยากสัมผัสนั่นอยากสัมผัสนี่ตลอดเวลา นั่นคือความอยากที่จะรู้ของเด็กๆ แต่ว่าผู้ใหญ่ก็จะบอกว่ารำคาญ หรือมองว่านี่คือเด็กดื้อ เราอยากจะให้เขานั่งเงียบๆเหมือนตุ๊กตา เราอยากจะให้เขาอยู่เงียบๆเหมือนหมาเหมือนแมว ตอบสนองเราตอนที่เราต้องการการเล่น การเอาอกเอาใจ เราต้องการแค่นั้น เราไม่เคยคิดว่าลูกคือลูก เราคิดว่าลูกคือสิ่งที่เราจะสอนได้จะฝึกได้ แต่จริงๆแล้ว ผมไม่ค่อยเห็นคนประสบผลสำเร็จ ในเรื่องแบบนี้เท่าไหร่ การสอนมากๆ ยิ่งทำให้ลูก ให้เด็กๆเนี่ย เบื่อรำคาญ แล้วก็การสอนมากๆเนี่ยทำให้เขาเริ่มต่อต้าน สิ่งที่เราสอน แต่ถ้าเป็นพ่อแม่สอนมากๆตลอดชีวิตของเขาเนี่ย ทั้งๆที่เขาต่อต้านสิ่งที่พ่อแม่สอน แต่เขาก็จะเป็นสิ่งที่พ่อแม่เป็น อันนี้เราจะสังเกตเห็นหลายๆครอบครัวว่า พ่อแม่ เป็นยังไง ลูกก็จะมีพฤติกรรมที่ใกล้เคียงกันมากเมื่อโตขึ้น ตอนเด็กๆเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะต่อต้าน คัดค้านไม่อยากเป็นแบบไม่อยากเอาตามที่สอน แต่ว่าเวลาโตขึ้นเขาจะเป็นแบบนั้น ฉะนั้นผมจึงเห็นความเหนื่อย ความลำบากในการสอนลูก ค่อนข้างสูงมาก แต่ผลที่ออกมาเนี่ย ผมรู้สึกว่าไม่น่าประทับใจ ยิ่งสอนมาก เขาก็ยิ่งฝืนมาก ยิ่งสอนมาก ลูกก็ไม่ได้พัฒนาอะไรมากมาย มันก็เลยทำให้ พอมีลูกขึ้นมาเนี่ย ต้องกลับมาคิดว่าเราจะ เลี้ยงลูกยังไง เราจะสอนลูกยังไง ผมก็ มีความรู้สึกว่า ถ้าเราสอนโดยไม่สอน ซึ่งผมเรียกมันว่าลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอน มันจะเป็นยังไง ผมก็เลยลอง ดูลูกของตัวเอง โดย ไม่สั่งสอน จะมีบางครั้งบางคราวที่ผมลืมตัว เผลอสอนไปบ้าง ก็มีแต่ว่าโดยทั่วๆไปแล้วผมจะไม่เน้นการสอนผมจะพูดกับลูกน้อยมาก ผมพูดกับลูกน้อยมาก ผมแค่เป็นคนสนับสนุน ฉะนั้น วิธีคิดง่ายๆของผมก็คือ ในเมื่อเด็กมันอยากเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเนี่ย เราจะ ไปสอนเขาทำไม ก็ให้เขาเรียนรู้เอง ฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำก็คือ สอน นิดหน่อย สอนวิธีหาความรู้ให้ลูก แต่การหาความรู้เป็นหน้าที่เป็นงานของลูกที่เขาจะต้องไปหาเอง โดยวิธีคิดอย่างเงี้ยมันทำให้ทุกอย่างง่ายมาก ง่ายมาก เพราะว่า วิธีหาความรู้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือภาษา ดังนั้นเราก็แค่สอนภาษาให้เขาพูดได้ อ่านออกเขียนได้ แค่นั้นพอ แต่ความรู้ต่างๆเนี่ยเขาจะหาเองหลังจากนั้น มันจะง่ายมาก แต่ในช่วงใหม่ๆเนี่ยก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงที่จะต้องเรียนรู้อายุยังไม่ถึงสี่ปีห้าปีเนี่ยช่วงนี้เราก็จะเน้น ปล่อยให้เล่นให้สนุก การเล่น คือการเรียน ไม่ว่าเขาจะเล่นอะไรเนี่ย นั่นคือการเรียนของเขา ทุกอย่างทำให้เกิดความรู้ทั้งหมด ดังนั้นเราจึงไม่คิดว่าการเล่นเป็นสิ่งที่ไม่ดี การเล่นเป็นหัวใจสำคัญของการเรียนรู้เลยทีเดียว ฉะนั้นเด็กอายุน้อยๆ ผมก็จะเน้นการเล่นเป็นหลัก และที่สำคัญที่สุดก็คือ สอนตัวเอง แต่ไม่สอนลูก สอนตัวเองก็คือถ้าเราไม่อยากให้ลูกเป็นแบบไหนเราต้องไม่ทำแบบนั้น ถ้าเราไม่อยากให้ลูกกลัวผีเราจะต้องไม่กลัวผี ไม่เล่าเรื่องผี ไม่ทำให้ลูกกลัว ไม่ใช้ความกลัวในการควบคุมลูก การสอนโดยไม่สอนเนี่ยก็คือการที่เราไม่สอนลูกแต่มาสอนตัวเอง การสอนตัวเองเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราทำได้ง่ายกว่า การไปสอนลูก ฉะนั้น เราไม่อยากให้ลูกโกหก เราก็จะไม่โกหกลูกเลย ถ้าโกหกลูกปุ๊บลูกก็จะเริ่มโกหก ฉะนั้นสอนตัวเองไม่ให้โกหกลูกได้ยังไง ก็คือต้องพูด ต้องอธิบาย ตามความเป็นจริง ไม่บอกว่า เดี๋ยวพ่อไปนี่ แป๊บหนึ่งแล้วจะกลับมานะแต่ไปแล้วไปทั้งวันไม่กลับมาอย่างนี้คือโกหก หรือบอกว่า เดี๋ยว พ่อไปข้างนอกกลับมาจะซื้อขนมมาฝาก แต่กลับมาแล้วไม่ซื้อมาฝากนี่คือโกหก แล้วก็จะไม่แก้ตัวถ้าเราพลาดเราจะต้องขอโทษ บอกลูกว่าขอโทษนะลูกพ่อลืมไปจริงๆคราวหน้าพ่อจะไม่ลืมอีก นี่คือการ ฝึกให้ลูกไม่โกหก ฉะนั้นลูกก็จะไม่ไม่เคยโกหกพ่อแม่เลย ลูกผมตอนนี้อายุยี่สิบปีไม่เคยโกหกพ่อแม่ เขาก็จะพูด ตามความเป็นจริงทุกอย่าง ซึ่งผมรู้สึกมันง่ายมากเพราะมันเห็นหลายๆครอบครัวที่ ตีลูก เพราะลูกโกหกตีว่าจะให้ลูกจำไม่ให้ลูกโกหกอีก แต่ลูกก็โกหกนะ ยิ่งตียิ่งโกหก ยิ่งสอนยิ่งโกหกเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยยังโกหกอยู่ ฉะนั้นถ้าเราไม่สอนให้ลูกกลัวคือเราไม่ขู่ลูก ไม่ขู่ลูกไม่ใช้ความกลัวในการควบคุมลูก ลูกก็จะมีความกล้าหาญ มี กล้าที่จะตัดสินใจในตัวเอง มั่นใจในตัวเองและไม่กลัวอะไรที่ไม่มีเหตุผล แต่ถ้าเราบอกว่าอย่าไปนะลูก ไปที่นั่นนะโดนผีหลอกนะ เดี๋ยวตรงนั้นอ่ะผีดุมากถ้าเราพูดอย่างเงี้ย ลูกก็จะเริ่มกลัว อย่าไปนะลูกไปเที่ยวคนเดียวไม่ได้นะเดี๋ยวรถตู้ จับขึ้นรถไปจะทำยังไง เนี่ยก็คือทำให้ลูกกลัว สิ่งเหล่านี้ มันต้องฝึก ที่ตัวเองซึ่ง สำหรับผมแล้ว มันยากมากเพราะผมถูกเลี้ยงมาโดยใช้ความกลัวควบคุมมาตลอด ดังนั้นผมจึงยากมากแต่ว่าผมก็จำได้ว่ามีครั้งหนึ่งในชีวิตที่ผมหลุด หลุดใช้ความกลัว ในการควบคุมลูก วันนั้นลูกอายุ สี่ปี เรากำลังจะฝึกให้ลูกนอนคนเดียวตอนอายุสี่ปี แต่ลูกร้องไห้ ร้องไห้ แล้วก็บอกว่า พ่อ ลูกอยากนอนกับพ่อลูกอยากกอดพ่ออยากนอนกับพ่อ แต่ว่าผมก็ตัดสินใจแล้วว่าพวกเรา จะให้ลูกนอนคนเดียว แต่ลูกก็อ้อนวอนอย่างนั้นนะ ใจหนึ่งมันก็ ทรุดฮวบฮาบลงสงสารลูก สงสารลูกที่อ้อนอยู่ตลอดเวลาร้องไห้แล้วอ้อนวอนอยากจะอยู่ด้วย แต่อีกใจหนึ่งก็บอกว่าเราต้องเด็ดขาดกับลูกนะ ถ้าไม่เด็ดขาดก็จะไม่มีวินัย ท้ายที่สุดนานเข้านานเข้ามันทำให้ผมหลุดขึ้นมาว่า ลูกต้องหยุดตอนนี้นะ ถ้าไม่หยุดเดี๋ยวพ่อเอาไปนั่งไว้ข้างนอกให้หมาจิ้งจอก มาคาบไปนะ นี่คือความผิดพลาด ในชีวิตของผมที่ผมรู้สึกแย่มาจนถึงทุกวันนี้ แล้ววันนั้นผมก็ได้ขอโทษลูกในวันรุ่งขึ้น ขอโทษที่พ่อไม่มีสติ พ่อใช้ความ กลัวควบคุมลูกพ่อใช้อารมณ์ ในการ ออยู่กับลูก นี่คือสิ่งที่ ต้องฝึก การฝึก ตัวเองเนี่ย คือหัวใจสำคัญในการเลี้ยงลูกเลยทีเดียว นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ลูกเนี่ย ช่วยให้ผมเปลี่ยนตัวเองเยอะมากพัฒนาตัวเองได้สูงมาก เพราะลูกเนี่ย รักลูก ฉะนั้นอะไรที่เราไม่ชอบเราก็จะไม่ทำ เราจะไม่กินน้ำอัดลมอย่างเงี้ย เราก็ไม่กินเลยเพราะว่าเราไม่อยากให้ลูกกินน้ำอัดลมเพราะว่าไม่อยากให้ลูกอ้วน ไม่อยากให้ลูกมีปัญหา เหมือนคนอื่นๆเราก็ไม่อยากให้กินน้ำอัดลมกินขนมก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ แล้วก็จะ ไม่กินบางครั้งเราก็อยากจะกินขนมก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บบ้างแต่ว่าพอเห็นหน้าลูกปุ๊บมันก็เตือนเราเออเราจะไม่ซื้อขนม เราจะต้องทำขนมกินเอง อันเนี้ยมันก็ช่วยให้ผมได้พัฒนาตัวเอง มากดังนั้นการสอนลูกโดยไม่สอน มันเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากเพราะ มันเปลี่ยนตัวผมอย่าง น่าทึ่งมาก ผมเปลี่ยนชีวิตเยอะมากเพราะลูก และสิ่งที่ เกิดขึ้นก็คือการที่ผมไม่ได้สอนลูกเนี่ย แต่สอนตัวเองมันทำให้ลูกเปลี่ยน ตัวเองเป็นตัวของตัวเองอย่างน่าทึ่งมาก วันนี้ลูกตัดสินใจเองแทบทั้งหมดเลยว่าเขาอยากไปไหนอยากเรียนอะไรอยากทำอะไรเขาตัดสินใจเหมือนผู้ใหญ่หมดเลยอะ ซึ่งมันทำให้รู้สึกสบายรู้สึกดี แม้แต่การที่จะทำอะไรเนี่ยเขาคิดถึงว่าจะต้องใช้เงินเท่าไหร่จะหาเงินยังไงอย่างเงี้ยลูกไม่เคยขอเงินพ่อแม่ แล้วก็ตัดสินใจเองเป็นตัวของตัวเองมาตั้งแต่เด็ก นี่คือสิ่งที่ทำให้ ผมรู้สึก ประทับใจวิธีการ สอนลูกโดยไม่สอนเป็นอย่างมาก สอนลูกโดยไม่สอนนี้ไม่ได้หมายความว่าเราปล่อยปละละเลยเราทิ้งลูกนะ หมายความว่า เรา ดูแลลูกห่างๆปล่อยให้ลูกตัดสินใจเองทำอะไรเองอยู่ห่างๆแต่เราจะไม่ให้คลาดสายตา เลี้ยงลูกเหมือนควาย ควายเนี่ยมันเล็มหญ้าอยู่ลูกมันจะวิ่งไปนั่นไปนี่มันก็ทำเหมือนไม่ได้ดูไม่ได้สนใจลูกแต่ตามันมองดูลูกตลอด พอเห็นหมาวิ่งมาปุ๊บมันจะวิ่งชนหมาเลย นี่คือบทเรียนของผมที่ได้จากควาย เลี้ยงลูกแบบควาย แบบพ่อแม่ไม่สอน แต่สอนให้ลูกเป็นตัวของตัวเองฉะนั้น ควายนกหนูอะไรต่างๆเนี่ยเวลามันโตขึ้นแป๊บเดียวมันเป็นตัวของตัวเองหมดเลย มันจะไม่มาเกาะมาพึ่งพาพ่อแม่ แม้กระทั่งตัวโตแล้ว เหมือนที่หลายๆคนเป็น อายุสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบแล้วยังมาขูดรีดมรดกจากพ่อแม่อยู่เนี่ย ผมรู้สึกว่านั่นคือสิ่งที่ ผมไม่อยากจะเจอไม่อยากจะมี และผมก็ บอกลูกว่าพ่อ ไม่ได้หาเงินไม่ได้หาอะไรไว้ให้ลูกนะ พ่อไม่ได้หาอะไรไว้ให้ลูก ลูกต้องหาเอง อยากได้อะไรเลือกเอง สร้างเอง อันนี้คือสิ่งที่ ผมรู้สึกว่าการเลี้ยงลูกแบบนี้ มันเบา มันง่าย เราดูแลลูกห่างๆแต่ปล่อยให้ลูกเรียนรู้ด้วยตัวเอง เราไม่ต้องสอน อย่าสอนให้มันเหนื่อยเพราะสอนแล้วเขาก็ไม่เอา เพราะว่าสิ่งที่เราสอนเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากรู้ สิ่งที่เขาอยากรู้เนี่ยเขาจะหามัน แต่วิธีคิดของเราเนี่ยเรามักจะมองว่าสิ่งที่ลูกอยากรู้น่ะ มันไม่ดี ฉะนั้นเราก็จะไปกีดกั้น การหาความรู้ที่เขาอยากรู้ พอเราทำแบบนี้นานๆเข้า มันก็กลายเป็นปัญหา สำหรับเด็ก เพราะนั่นคือการ การที่เราไปสอนน่ะนั่นคือการยัดเยียด การยัดเยียดเนี่ย คือการไปทำลาย จินตนาการของเด็ก ทำให้เด็กไม่ได้พัฒนาจินตนาการของตัวเอง ฉะนั้นเด็กก็จะไม่รู้สึกเป็นตัวของตัวเองไม่รู้จักรับผิดชอบตัวเองไม่รู้จักดูแลตัวเอง เพราะว่า มีแต่พ่อแม่สั่งอยู่ตลอดเวลา อันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าการมีลูกสักคนหนึ่งเนี่ย มันคุ้มค่ามาก ที่เราจะต้องเรียนรู้ต้องเข้าใจ ลูกเข้าใจเรา เข้าใจว่าเราจะเลี้ยงลูกยังไง จึงจะทำให้ลูกเป็นตัวของตัวเอง ทำให้ลูกอยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่เอาลูกเป็นเครื่องมือ ไม่เอาลูกเป็นตุ๊กตาไม่เอาลูกเป็นสัตว์เลี้ยง นี่คือสิ่งที่ ผมเห็นว่า ลูก การมีลูกมันคุ้มค่ามากเพราะมันสอนเราเยอะมากมันเปลี่ยนชีวิตผมเยอะมากเลยอ่ะ ผมจึงรู้สึก ว่าลูกคือครูที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งในชีวิต ฉะนั้น เลี้ยงลูก แบบพ่อแม่ไม่สั่งสอนเนี่ย มันดีจริง มันง่าย ไม่ได้สั่งสอนลูกแต่สั่งสอนตัวเอง อันนี้คือวิธีการที่ผมทำครับ